สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับตากันอีกเช่นเคย ในคลิปอัปเดตข่าวสารประจำวันของสโมสรเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์เนาะก็เมื่อวานทีมรักของเราก็ได้ลงแข่งเสร็จสิ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทราบผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนั่นเองนะครับ วันนี้ตาก็นำบทความนะบทสัมภาษณ์หลังเกมของทั้งกุนซือของเราเป๊ปกวาร์ดิโอลาทั้งนักเตะนะผมที่ได้ให้สัมภาษณ์รวมไปถึงยังมีบทสัมภาษณ์ของนักเตะใหม่ของเราอย่างเคกี้ด้วยนะครับ วันนี้มีมาฝากแฟนๆซิตี้กันนั่นเองนะครับ โดยรวมจะเป็นเรื่องควันหลงหลังเกมนะสำหรับคลิปอัปเดตข่าวในวันนี้นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปแล้วก็ฟังข่าวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตาได้ รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับ ก็ขยายครอบครัวเราให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันที่ ความเคลื่อนไหวแรกก็เป็นอัปเดตผลสกอร์ของเมื่อวานก่อนแล้วกันเนาะสำหรับแฟนๆเรือใบสีฟ้าคนไหนที่เมื่อวานอาจจะไม่ได้ดูไม่ได้ติดตามข่าวสารการแข่งขันของทีมรักของเราเนาะก็มาสรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ ก็เมื่อวานเราเปิดบ้านรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันเนาะเสมอกันไปในเวลา เก้าสิบ นาทีศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เกมนี้ซิตี้เป็นเกมที่แปลกมากๆนะยิงตรงกรอบเนี่ยแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น นะจากการสร้างสรรค์โอกาสได้ถึงประมาณ สิบหก ครั้งเนี่ยยิงยิงตรงกรอบแค่หนึ่งครั้ง น้อยกว่าทีมที่มาเยือนเราอีกนะทีมเซาท์แฮมป์ตันที่มาเยือนเราเนี่ยยิงตรงกรอบไปสองครั้งนะมากกว่าเราหนึ่งครั้ง เป็นเกมที่ซิตี้แปลกมากยิงไม่ตรงกรอบเลยนะไอ้ลูกตรงกรอบก็โดนลิฟคืนจาก วี เอ อาร์ นะเพราะว่าสเตอร์ริงล้ำหน้านั่นเองนะครับก็ทำให้เกมนี้เสมอกันไปศูนย์ประตู ต่อศูนย์นั่นเองนะครับมีความรู้สึกหลังเกมของทางนักเตะของเราก็ได้ ทวิตลง account ของตัวเองนะก็เป็นเจ้าประจำอย่างแจ็คกิลิช นะเขาก็ได้บอกว่ามันเป็น เรียกว่าเป็นช่วงบ่ายนะที่ไม่ค่อยน่าจะอภิรมย์มากเท่าไหร่เนาะเรานั้นไม่สามารถเก็บสามแต้มเต็มได้แต่ก็เรียกว่าขอขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจในสนามแล้วก็คอย support ทีมเรือใบสีฟ้าตลอดนั่นเองนะนี่เป็นความรู้สึกของแจ็คกิลิชเมื่อวานก็มีบทบาทในเกมรุกพอสมควรครับผมมีความวูบวาบในริมเส้นฝั่งซ้ายแต่ก็ยังไม่สามารถช่วยให้ทีมนั้นเก็บสามแต้มเต็มได้สำหรับแจ็คกิลิช ก็เข้าใจได้แหละ เขาลงเป็นตัวจริงให้สโมสรเรามาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่นัดแรกในพรีเมียร์ลีกจนถึงใน ยู ซี แอล จนมานัดนี้ก็ยังเป็นตัวจริงนะอาจจะมีอาการล้าไปบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าส่งกำลังใจไปให้นักเตะละกันนะครับผมสู้กันต่อไปนั่นเองนะ อีกหนึ่งคนที่ก็ได้ทวิตลงใน account ส่วนตัวเช่นกันนั่นก็คือกาเบรียล เฆซุสนะครับผมก็ได้บอกว่าวันนี้มันไม่ใช่วันที่เราต้องการเลย ไม่ใช่ผลสกอร์ที่เราต้องการนะแต่ก็ไม่เป็นไรเราจะก้าวต่อไป แล้วก็สู้ทำงานหนักกันต่อไปนั่นเองนะนี่เป็นความรู้สึกของกาเบรียล เฮซุสเมื่อวานก็ได้ลงมาเป็นตัวจริงนะแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับ ก็อาจจะเรียกว่าไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานได้ดีเหมือนในนัดที่ผ่านๆมาที่เราเจอกับนอริชที่เราเจอกับทางอาร์เซนอลนั่นเองนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ นักเตะก็เป็นมนุษย์นี่แหละเนาะมีฟอร์มขึ้นมีฟอร์มลงนะก็ยังไงเราเชียร์ทีมนี้เราก็ให้กำลังใจเขากันต่อไปแล้วกันครับ ต่อมาเป็นบทสัมภาษณ์ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ผมไปแปลมาให้นะครับผมเป็นบทสัมภาษณ์หลังเกม เมื่อวานเราก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง บี บี ซี Match of the Day นะครับผมซึ่งเป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราพบกับ อาร์ บี ไลป์ซิกนั้นเรามีเวลาพักผ่อนแค่สองวันเท่านั้นเราเตรียมตัวในระยะเวลาสั้นๆเราต้องต่อสู้กับการแข่งขันที่ค่อนข้างถี่ของเรานะแล้วก็เราในวันนี้เนี่ยต่อบอลกันไม่ค่อยแม่นยำนะเล่นกันไม่ค่อยดีเราเสียบอลง่ายกว่าปกติแล้วก็ไม่สามารถทำเกมของตัวเองได้นั่นเองเป๊ปได้กล่าวต่อบอกว่าเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเรามีปัญหาในการรับบอลนะครับเราไม่สามารถส่งบอลไปยังแดนหน้าได้แต่ว่าเราเนี่ยมีโอกาสอยู่นะแต่ในท้ายที่สุดแล้วจบลงด้วยผลเสมอซึ่งผมคิดว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ยุติธรรมที่สุดแล้วสำหรับเกมเมื่อวานนะครับผมเป๊ปกล่าวต่อเพิ่มเติมด้วยว่านะครับว่าผู้เล่นต้องการที่จะชนะอยู่แล้วแหละแต่ว่าในบางครั้งเนี่ยฝ่ายตรงข้ามหรือว่าทีมคู่แข่งนั้นก็เล่นได้ดีแล้วก็น่าเสียดายที่วันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้แน่นอนคู่แข่งทั้งหมดนั้นเล่นได้ดีมากเราแค่ต้องทำในรูปแบบการเล่นของเราให้มันดีขึ้นไปอีกและเป๊ปก็ได้ตอบคำถามสื่อด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นว่าที่ไม่ชนะเนี่ยเพราะไม่มีกองหน้าหรือเปล่านะเป๊ปก็ได้ตอบประเด็นนี้ว่าเราเนี่ยไม่ได้ชนะเพราะว่าเราไม่มีกองหน้านะเราไม่ชนะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างสรรค์โอกาสกับบอลเนี่ยที่ดีกว่าให้กับผู้เล่นในแดนหน้านะครับผมหากว่าเราทำในสิ่งสิ่งนั้นได้เนี่ยตัวรุกจะวิ่งไปรับบอลและสามารถทำประตูได้เรายิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งก็จริงแต่เราก็มีอีก สี่ถึงห้า ครั้งที่เราสร้างโอกาสในการยิงเข้ากรอบแต่ว่าลูกยิงเหล่านั้นมันถูกบล็อกไว้จากกองหลังของคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับก็เป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์ทำนองนี้นะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรามีไม่มีกองหน้านะแต่ว่าแฟนซิตี้หลายๆคนผมเชื่อว่ายังไงก็รู้สึกเหมือนกันว่าทีมเราต้องการกองหน้าธรรมชาติต้องการกองหน้าที่สามารถค้ำในแดนหน้าได้อารมณ์เหมือนแฮร์รี่เคนนะครับอารมณ์เหมือนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อารมณ์เหมือนลูกากูของเชลซีประมาณนั้นนะ มันอาจจะเป็นแนวคิดของกุนซือ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นแนวคิดที่ไม่ผิดไม่ถูกใครจะคิดยังไงก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้เป๊ปก็ต้องเข้าใจเขาตอบในแนวคิดของเขานะครับผม ใครจะเลือกที่เข้าใจเขาก็ได้ หรือใครที่จะเลือกไม่เข้าใจในคำตอบที่เขาให้ก็ได้ อันนี้สุดแท้แล้วแต่นะครับผม ซึ่งโปรแกรมของซิตี้เรานะ อีกสองนัดจะเป็นโปรแกรมที่หนักมากๆนะ ในลีกก็หนัก ใน ยู ซี แอล ก็หนักนะครับผม เรียกได้ว่าโคตรจะมหาหนักนะ คือต่อไปใน ยู ซี แอล เราจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในสิ้นเดือนนี้วันที่ ยี่สิบแปด ใช่ไหมครับ แล้วก็ สุดสัปดาห์หน้านะครับผม เราจะพบกับเชลซี เราจะออกไปเยือนด้วยนะ แล้วก็เกมลีกสองนัดถัดไปก็คือเชลซีกับลิเวอร์พูลเป็นเกมเยือนทั้งหมด นะครับ บอกบอกเลยว่าโปรแกรมแบบสุดฮาฤโหด ต้องให้กำลังใจกับนักเตะ แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชกุนซือเราเยอะๆนะครับผม เข้าใจว่าทุกคนผิดหวังจากฟอร์มการเล่นจากผลสกอร์นะ แต่ก็ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ตำหนิติเตียนกันได้ วิพากษ์วิจารณ์กันได้ แต่แค่ให้อยู่ในกรอบเนาะ แล้วก็ ให้กำลังใจทีมเราดีกว่านะครับ อย่างน้อยเราก็ต้องเชียร์กันต่อไป แล้วก็ต้องให้กำลังใจนักเตะกันต่อไปนั่นเอง เพื่อให้ทีมนั้นก้าวเดินต่อไปผลักดันทีมของเราให้ก้าวต่อไปข้างหน้านั่นเองนะครับ ต่อมาก็เป็นทางของฟิลโฟเดนก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันหลังเกมเมื่อวานกับทาง บี บี ซี Match of the Day เช่นกันนะครับ โฟเดนก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกม บอกว่าจริงๆเนี่ยนักเตะของแมนซิตี้นั้นควรจะใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมที่มันเข้าทางเรานะครับผมหลังจากที่ลูกจุดโทษที่ทางกรรมการเป่าเนี่ยเหมือนว่าตอนแรกซิตี้จะเพลี่ยงพล้ำเสียจุดโทษแล้ว แต่ว่าก็กลับคำตัดสินมาให้เป็นปฏิเสธการให้จุดโทษแทนนั่นเองนะ โฟเดนบอกว่า ในตอนนั้นเนี่ยข้างสนามของทีมเรานั้นรู้สึกโล่งใจกันอย่างมากเลยที่การตัดสินนั้นถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วก็ทำให้เรานั้นมีกำลังกำลังใจเนี่ยมากขึ้นเล็กน้อย แต่ด้วยเกมรับที่ดีของคู่แข่งมันจึงน่าผิดหวังมากที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ในตอนท้ายของเกมนะครับ ก็ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะ เก้าสิบ บวกหนึ่ง บวกสอง เนี่ยโฟเดนก็เรียกว่ามีโอกาส ยิงเข้าไปหม่งเข้าไปนะครับผม แล้วก็สเตอร์ลิงซ้ำ แต่ว่า โดนริบประตูคืนจาก วี เอ อาร์ นะครับผม ก็เป็นลูกล้ำหน้าของสเตอร์ลิงนั่นเองนะ ก็โฟเดนก็ได้กล่าวเพิ่มด้วยบอกว่า หลายทีมเนี่ยได้ประโยชน์จาก วี เอ อาร์ นะ การได้ประตูมันมีค่าเสมอ และมันทำให้เราสามารถเอาชนะเกมได้ แต่ว่าเมื่อวานมันเป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับผม แล้วก็ วี อาร์ ไม่ได้อยู่ในข้าง ไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับเรา ก็คือผลมันไม่เป็นใจให้เรานั่นเองนะครับ ก็ เรียกได้ว่าอาจจะเจ้าตัวอาจจะรู้สึกว่าจริงๆมันไม่อาจจะไม่ต้องลุ้นถึงช่วง เก้าสิบ นาที หรือว่าไปลุ้น วี อาร์ ก็ได้ จริงๆตอนที่โมเมนตัมสวิงมาแล้ว ตอนที่เราอ่าไม่เสียจุดโทษเนี่ย ทีมน่าจะมีกำลังใจและเล่นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็บุกทำประตูได้มากกว่านี้ แต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วเรายิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียว แล้วก็ลูกนั้นเป็นลูกล้ำหน้า แล้วก็โดน วี อาร์ ริบคืน ก็ทำให้ เอ่อออกจะดราม่าหน่อยๆนะในช่วงท้ายเกมผมเชื่อว่าแฟนๆซิตี้หลายคนเฮไปแล้วผมเองก็เฮเหมือนกันเฮกับพ่อกับแม่ลั่นบ้านนะเฮกับแม่กับน้องสาวลั่นบ้านเลยนะแต่แบบ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องมาเสียใจนะเพราะว่าโดนริบคืนนะครับผมจาก วี เอ อาร์ นั่นเองนะก็นี่ก็เป็นสรุป ควันหลงหลังเกมจากบทสัมภาษณ์ของทางนักเตะแล้วก็กุนซือของเรานะที่ผมก็ พยายามแปลมาให้กับแฟนๆซิตี้ได้อัปเดตแล้วก็รับฟังกันนั่นเองนะคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ปิดท้ายกันวันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะนะครับผมก็เมื่อวานมีออกมาให้สัมภาษณ์แค่ไม่กี่คนส่วนมากจะเป็นเป๊ปแล้วก็นักเตะบางคนเท่านั้นผมก็คัดเลือกมานะครับมาปิดท้ายกันที่เคกี้ครับผมเป็นนักเตะเรียกได้ว่าจริงเซ็นมาระยะสักพักแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมาเปิดตัวกับซิตี้เรานะแล้วก็มาร่วมทีมชุดใหญ่นั่นเองเคกี้เมื่อวานได้พูดถึงนะครับผมความรู้สึกที่ได้ย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแบบภาพรวมๆนะพูดถึงหลายเรื่องในสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับผมพูดถึงการช่วยเหลือจากคนในทีมนะแล้วก็การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ฟัง โดยเคกี้ก็ได้พูดถึงสไตล์การเล่นของตัวเองก่อนเคกี้บอกว่าสไตล์ของผมนั้นคือ มีความเร็วนะแล้วก็มีทักษะในการไปกับบอลที่ดีแปลกใหม่และพลิกแพลงผมชอบลองที่จะเคลื่อนไหวให้มีความแตกต่างนะครับผมจับทางได้ยากผมหวังว่าผมจะได้เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถลงสนามเพื่อเก็บชัยชนะให้กับทีมได้ผมหวังว่าจะได้เล่นในทีมชุดใหญ่และคว้าแชมป์มากมายกับทีมทีมนี้สำหรับผมแล้วเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยรู้จักเขาและนั่นเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมมาที่นี่เลยนั่นก็คือเพราะเขาคนนี้นี่เองเพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ผมได้รับการต้อนรับอย่างดีเลยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จากเพื่อนร่วมทีมของผม บางคนผมก็รู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็เฟร์นันดินโญ่เป็นคนหนึ่งที่ผมติดต่อด้วยก่อนหน้าที่ผมจะมาถึงที่แมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงกาเบรียลเฮซุสแล้วก็เอเดซอนโมราเอสด้วยที่เป็นชาวบราซิลทั้งคู่ก็เคยติดต่อกันก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เขาก็ได้กล่าวเพิ่มด้วยว่าการพอมาถึงเนี่ยที่สโมสรก็ได้มีเพื่อนคนอื่นในสโมสรคอยให้ความช่วยเหลือเขา แบบดีแล้วก็ให้ความการต้อนรับอย่างดีเยี่ยมเลยนะสำหรับ เพื่อนๆ ในสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเพื่อนร่วมทีมใหม่ก็ต้อนรับเขาอย่างดีปฏิบัติกับเขาอย่างยอดเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นการรวบรวมประเด็นทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นควันหลงหลังเกมรวมไปถึง บทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของทางนักเตะใหม่ของเราอย่างเคกี้ด้วยนะผมก็เอามาอัปเดตให้กับแฟนๆซิตี้ได้รับฟังแล้วก็อัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันเนาะก็วันนี้อาจจะคลิปไม่ได้ยาวมากนะครับก็พยายามหาเท่าที่หาได้นะแล้วก็วันนี้อาจจะ ไม่ได้มีไลฟ์อะไรตอนเย็นนะครับต้องขอตัวพักผ่อนนิดนึงเมื่อวานก็แอบนอนดึกนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นมาทำคลิปข่าวสารเช่นเคยนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านั่นเองนะครับวันนี้ตาต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย